ตำซั่วหมึกสายแซ่บๆจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วหมึกสายจ้าพี่น้องผักของเฮาก็สิมีผักขานะคะมีผักกาดขาวแล้วก็มีผักสลัดมีแคบหมูแกมนิดหน่อยนะคะพี่น้องมามาค่ะมาแซ่บๆข้าวเงียบน้ำเต้าหู้ค่ะมื้อนี้เต้าหู้ตำเผ็ดๆนะคะพี่น้องโอ้ยมึงเนี่ยขนมเส้นพี่น้องค่ะโอ้ยตำซั่วตำเผ็ดมากแล้วเมืองอันหมึกสายมีแต่อันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะพี่น้องมามาค่ะมาลุยน้ำกันพี่น้องโอ้ย ผักขาเขาก็งามงาม อืม นี่ตำเผ็ดครับ วันนี้เราก็คืออยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง อืม ผักขา งามงาม หมอนใช้พี่น้อง เริ่มไว้ๆคือฝนจะตกมาอีกแล้วล่ะพี่น้องคะ บ่ตกมือเดียว วันนี้ฝนไม่ตกนะคะพี่น้องแต่ลมก็ยังฝนสิมานี่นะมึงเนี่ยพี่น้องค่ะ <laughs> ทักแน่นะคะ ตำหลายหลายพี่น้อง บ่หมดไปว่ากันนะคะ พี่น้อง คุณ มา มอนใส่ ขวางงาม อันซ่อน ร่วมกับพัดเออ ส่งผมจินตลาพี่น้องเอ้ย อืม ฟังมามีคุยกันพี่น้อง กรุบๆนะคะพี่น้อง แคบหมูเป็นจุกน้ำอันนี้มันก็เลยอันบกรอบนะคะ กรุบกรุบมากเลย เป็นน้ำย่างข้างนอก อืม แซ่บค่ะ อืมครับ อืม อืมเผ็ดดีครับ พี่น้อง ทำยังไงครับ อืมน่าอย่างนั้น อืม ข้างบ้านก็จะคุยกันนะคะพี่น้อง โอ้ย อืม อืมเป็นไงพี่น้อง อืมเผ็ดแห้ง อืม โอ้ย ผักแนง ว้า แม่ปากงาข้าง เสียงหมานะคะพี่น้อง หมาเห่า ต้องตำเผ็ดเผ็ดอีหลีมื้อ อืม ผักนะ พี่น้องคะ ทำไง อืม กรุบกรุบ อืม ทำไงพี่น้องเพชร โอ้โหเผ็ดแห้งค่ะพี่น้องค่ะ คักแน่นะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะกินไม่กินข้าวเมียตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวหุ่นคลิปในครั้งต่อไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พ่อสมีคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ